ใส่ให้เต็มรถเลย หยุดได้ไหม
กันกิน กัน
เต็มแล้วรถดำเต็มแล้วคันน้อย ขับไปเทเลยบูนขึ้นไหวไหมน่ะ โอ้ดำตรงนั้นเลยอ่ะ เต็มแล้วโอ้โหไหลไหลไหลไทยเลย ตักใส่คันใหญ่เลยแม่ ขุดอะไรครับขุดสระเหรอขุดบ่อน้ำเหรอครับ อย่าตักสูงมันกระเด็นใส่ ตาม เอาหมวกไหมร้อนหัวแล้ววะเอาหมวกเนาะเดี๋ยวพ่อไปเอาหมวกก่อนเนาะ ตักเบาๆตักเบาๆ ตักใส่ดำเลย เต็มรถดำแล้วนะไม่เห็นดำสักที อย่าทำแบบนั้นมันจะกระเด็นใส่กัน ตักใส่รถดำนู่น โอ้ใส่คันใหญ่เลยอ่ะ เมื่อวานเต็มรถแล้วว่า
โอ้โหแล้วเสื้อผ้า ชุดใหม่อย่างนั้นอะ
ชุดใหม่แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะ
หมายถึงกางเกงอะ
ยังไงกางเกงก็ตั้งแต่เมื่อคืน
ง่ายๆทำของคุณหนู
ระวังหงายหลังเอาแม่บอก ไม่เห็นดำสักทีเลยเต็มรถทุกคันนั้นนะขับไปดำหน่อย นู่นขับดำ
โฆษณาน้ำให้เลย
โอ้โห ไม่ต้อง โอ้ยอย่าทำแบบนั้นมันกระเด็น ทำค่อยๆ
เรียกมานอนหลับแล้วต้องมาขับรถ นะ นึกว่ามาขับรถ ปล่อยท้ายมันตกเนี่ย
อืม
คือบ่มาขับรถเป๊กเป๊กเป๊กนะ เอา นุ่มไหม
เอาเปล่า
เออโอ้ยเริ่มตาเดินมาสิลูกนั่งลง
เห็นไหมเริ่มตาแล้ว
นั่งลงเริ่มตา นั่งลง
มา
แดดแดด
เอา เอาขนมมา
ไม่เอาให้มันเอาเก้าอี้ไปนั่งทำเล่น
เอาให้แล้วเขามันสูงเกินไม่เหมาะ
ว่ามาขับรถ
เอาเข้า
ปล่อยท่าอยู่คือบ่มาครับเป๊กเป๊กเป๊ก ไม่ปวดหรือเปล่า
โอ้เต็มรถแล้ว
โอ้ แต่กวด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 เราเป็นอย่างนี้ต้องไปต่อเลย กวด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  ตอนนี้เนี่ยก็กวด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 เป็นตัวว่า
ก็
โอ้ตักเลย ได้เปล่า ดำก่อนละดำก่อนแล้วค่อยตัก มันค่อยจะตักเข้า
กัน
อืม
กันกัน
อืม
กัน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 
โอด เอาโต๊ะไหมเอาโต๊ะไปนั่งไหม เนี่ย เอาไหม ไม่เอา ไม่ปวดขาหรอ
จ้ะ
17年前，他们做了一场车祸，我父亲当场身亡，母亲落入深海，至今下落不明。也在也没意外。
โอ้ยไก่ ไก่ไก่ไก่ น้ำ น้ำ ดิน รถต้น